ชมพู่ชี้เป้าพระเอกซุกลูกคือใคร บุ๋มรู้ถึงกับอึ้ง จากกรณีที่มีเพจดังอย่างซีทรูได้ออกมาโพสต์ถึงอดีตพระเอกช่องหลากสี จากเคยจ้ำม่ำแต่ตอนนี้หล่อเข้มทรงแดดดี ละครเรื่องล่าสุดในฐานะนักแสดงอิสระเต็มตัว เกี่ยวกับท้องฟ้าแสงแดด ห้ำหั่นสาดกระสุนมาเฟียทั้งเรื่อง ประกบทั้งนักแสดงรุ่นใหญ่ และนางเอกนักแข่งรถ ซึ่งตอนนี้ผันตัวไปเป็นยูทูบเบอร์คนตามหลักแสน ล่าสุดได้อุ้มเด็กน้อยมาสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่ หนูน้อยคนนี้เจ้าตัวก็ยอมรับตรงๆเลยว่าเป็นลูกเจ้าตัวไม่ได้ปกปิดแต่อย่างใด ล่าสุดค่ะ รายการตกมันบันเทิง บุ๋มและชมพู่เป็นพิธีกรได้ออกมาวิเคราะห์ว่า ที่ผ่านมาเขาไม่ได้อยากปิดไปไหนมาไหนเขาก็อุ้มไปด้วย ยังไม่เคยเจอลูกเขาแต่ช่วงหลังที่ทำงานกับเขา เขาดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ถ้าเปิดตัวไปก็สมควรแก่เวลา ลูกยังไม่โต นอกจากนี้ชมพู่ได้เขียนชื่อใส่ในกระดาษให้กับบุ๋มปนัดดาอ่าน ซึ่งบุ๋มปนัดดาเห็นแล้วอุทานว่าจริงปะก็ตกใจอยู่นะ ถ้าเป็นคนนี้ก็เซอร์ไพรส์อยู่ ก็รู้ว่าอายุได้แล้ว แต่ที่ผ่านมาปิดตัวเงียบ ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็เซอร์ไพรส์นะ ถ้าเป็นคนนี้ ถึงขนาดต้องเสียชื่อเสียงไหมก็ไม่นะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยซ้ำ ด้วยอายุอานาม อาจติดเรื่องงานละครหรืออะไรทำให้ยังเปิดตัวไม่ได้ ก็เข้าใจได้ แต่ไม่ได้เป็นในมุมลบ เป็นเรื่องที่น่ายินดี ซึ่งต้องรอเจ้าตัวเปิดตัวเอง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ